การเคลื่อนที่ สืบตรงหน้าจากยืนท่าจดมวยให้สืบเท้าหน้าไปด้านหน้าหนึ่งก้าว ลากเท้าหลังตาม เป็นท่าจดมวย สืบตรงหลังจากท่ายืนจดมวยให้สืบเท้าหลังไปด้านหลังหนึ่งก้าว ลากเท้าหน้าตามมา เป็นท่าจดมวย สืบซ้าย จากท่ายืนจดมวยให้สืบเท้าซ้ายไปด้านซ้ายหนึ่งก้าว ลากเท้าขวาตามเป็นท่าจดมวย สืบขวาจากยืนท่าจดมวยให้สืบเท้าขวาไปด้านขวาหนึ่งก้าว ลากเท้าซ้ายตามมา สืบฉีกหน้า จากท่าจดมวยให้สืบเท้าซ้ายไปด้านหน้าเฉียงออกไปประมาณ 45 องศากับหนึ่งก้าว ลากเท้าหลังตามเป็นท่าจดมวย สืบฉีกหลังจากท่าจดมวยให้สืบเท้าหลังไปด้านหลังเฉียงออก 45 องศาหนึ่งก้าว ลากเท้าหน้าตามมาเป็นท่าจดมวย